แน่นอน นี่คือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอรีวิวรถแทรกเตอร์ John Deere 3028 EN ปี 2026 เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 600 คำ โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า Welcome back ตามคำขอของคุณ ขีดขีดขีด Welcome back สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา วันนี้ผมมีรีวิวรถแทรกเตอร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับเกษตรกรและผู้ที่ต้องการเครื่องจักรขนาดกลางที่มีประสิทธิภาพสูง วันนี้เราจะมาพูดถึง John Deere 3028 EN รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มาดูกันเลยครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ John Deere 3028 EN ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์ของ John Deere สีเขียวสดตัดกับสีเหลืองของล้อและโลโก้ที่ดูสะดุดตา ขนาดตัวรถกระทัดรัดทำให้เหมาะสำหรับใช้งานในสวนผลไม้หรือพื้นที่แคบ โดยเฉพาะพื้นที่ในไทยที่อาจมีพื้นที่จำกัด รถรุ่นนี้มีความกว้างแค่ประมาณ 1.2 เมตร ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนเลือกใช้งาน ความแข็งแรงของโครงสร้างก็ยังคงได้มาตรฐานของ John Deere ที่แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานหนักและอากาศเมืองร้อน ถัดมาดูภายในห้องควบคุมกันบ้างครับ แม้จะเป็นรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กแต่ห้องควบคุมของ John Deere 3028 EN ก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวก เบาะนั่งปรับระดับได้นั่งสบายมีโช้คอัพรองรับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน ระบบควบคุมทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมถึงง่าย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์พวงมาลัยหรือคันโยกไฮดรอลิกการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ มีความเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ เหมาะกับผู้ใช้งานมือใหม่ หรือแม้กระทั่งเกษตรกรที่ต้องใช้งานตลอดทั้งวัน ในส่วนของสมรรถนะรถแทรกเตอร์ John Deere 3028 EN ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบขนาด 28 แรงม้าซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับงานทั่วไปทั้งการไถพรวน ไดหญ้าพ่นยาหรือขนส่งผลผลิตระบบเกียร์มีทั้งหมด 8 เกียร์เดินหน้าและ 8 เกียร์ถอยหลัง ซึ่งช่วยให้ควบคุมความเร็วได้ละเอียดและเหมาะกับงานที่หลากหลาย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ทำให้มั่นใจได้ในการลุยพื้นที่ขรุขระหรือเปียกแฉะ ตัวรถยังรองรับการต่อพ่วงกับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย เช่นผานไถเครื่องพ่นเครื่องตัดหญ้าและอื่นๆ สำหรับใครที่กังวลเรื่องความประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และยังมีการควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่ดีขึ้น ทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้โดยไม่ร้อนจัด นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ครอบคลุม เช่นระบบเบรกแบบน้ำมันไฮดรอลิกและไฟหน้าเลดสำหรับการทำงานตอนกลางคืน สุดท้ายในเรื่องของราคาครับราคาของ John Deere 3028 EN ปี 2026 ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 480,000 ถึง 520,000 บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งมาด้วย ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความทนทานและบริการหลังการขายของ John Deere ที่มีศูนย์บริการทั่วประเทศ โดยรวมแล้ว John Deere 3028 EN ปี 2026 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกษตรกรที่มองหารถแทรกเตอร์ขนาดเล็กแต่แรงดี ประหยัดน้ำมันใช้งานง่าย และรองรับการทำงานได้หลากหลายบอกเลยว่าใครกำลังมองหาแทรกเตอร์ในปีนี้ ควรลองพิจารณารุ่นนี้ไว้ในใจครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด